ครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ อ่านะครับสายวันนี้เราก็พบกันเช่นเคยนะครับ อ่าวันขณะนี้ก็ เวลา แปดนาฬิกา ยี่สิบห้านาที อ่านะครับ อ่าตอนนี้เราก็ มาดูความคืบหน้านะครับของการ นะครับก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างนะครับวัง นะครับปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ หลังคาแดงๆนะครับที่เรามองเห็นนะครับอันนี้เราซูมนะครับซูมระยะ นะครับซูมระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เราซูมระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร นะครับไม่ต้องดูใกล้ก็ได้นะครับก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ครับที่เรามองเห็นนะครับก็จะ อันแรกก็จะเป็น นะครับศาลาไทย ที่ประทับโอที่ประดิษฐานนะครับของ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชจำลองนะครับ นะครับก็จะประดิษฐานนะครับอยู่ ตรง นะครับศาลาไทยนะครับศาลาไทย ก็จะเป็นหลังสีแดงๆนะครับ ถัดไปก็จะเป็น นะครับ พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับที่ใหญ่ๆเรามองเห็นสีขาวๆสีปูนนะครับสีขาวปูน นะครับก็จะเป็น นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นะครับความยาวก็ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เมตรนะครับ ความสูงก็จะประมาณ หกเมตรนะครับหกเจ็ดปิดหกเจ็ดเมตรนะครับ จากจากฐานนะครับจากจากพื้นฐานนะครับ ถ้าจากฐานก็คงสูงเกือบนู่นละเกือบสิบเมตรนั่นแหละครับ เพราะว่าฐานก็ดูแล้วก็จะสูงประมาณ นะครับหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับตอนนี้ก็ นะครับก็การก่อสร้าง นะครับก็คงจะแล้วเสร็จเร็วๆไวๆนะครับ เร็วๆไวๆนะครับตอนนี้ก็ ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับยังเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คงจะแล้วเสร็จนะครับ นะครับตอนนี้ก็พี่น้องก็ มานะครับสักการะบูชามาขอพรแก้บนนะครับอยู่นะครับก็จะเป็น ลานปู่นะครับตรงลานปู่องค์เล็กนะครับลานปู่ยศสุวรรณนาคานะครับ แล้วก็ปู่ปาริจิตนาคราช จำลองนะครับ ก็จะมาไหว้แก้บนแก้บะ หรือบนขอพรนะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับของแต่ละบุคคล ดูในดุลยพินิจของแต่ละบุคคลนะครับที่จะนะครับที่จะมีความเชื่อถือนะครับ อันนี้ก็เป็นดุลยพินิจของแต่ละบุคคลนะครับ สำหรับช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับมาตลอดนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังปลูกหญ้าทำฐานนะครับ ก็คงจะแล้วเสร็จไวๆนะครับ คงจะแล้วทันนะครับทำการบวงสรวง ศาลาที่เรามองเห็นถัดมานะครับก็จะเป็น ศาลาธิดาเศรษฐีนะครับ อันนี้ก็เป็นหลังสีทอง หลังที่สองก็จะเป็นหลัง สีเงินนะครับ หลังที่สามก็จะเป็นหลังสีบอลหลังที่สี่ก็จะเป็นหลังเขียวนะครับ จำนวนสี่หลังนะครับเพื่อรองรับนะครับ เพื่อรองรับผู้มานะครับกราบไหว้สักการะบูชานะครับขอพร นะครับหรือมาชม วิวทิวทัศน์สวยๆนะครับขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น อันนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น ห้องน้ำห้องส้วมนะครับห้องน้ำห้องส้วมนะครับสำหรับไว้ รองรับนะครับสำหรับไว้รองรับ นะครับท่านที่มา สักการะบูชานะครับ ขอพรนะครับ รองรับนะครับ ก็จะมีห้องน้ำห้องส้วมนะครับอยู่ นะครับอยู่ สี่ห้องนะครับอยู่สี่ห้อง นะครับใช้สำหรับ นะครับบวงสรวงนะครับใช้สำหรับบวงสรวงนะครับ อันนี้ก็บริเวณพื้นที่นะครับ นะครับก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นส่วนก่อสร้างนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นที่พักนะครับ เป็นที่พัก นะครับผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับดู นะครับความคืบหน้านะครับในการก่อสร้างนะครับ ขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมายทีพีสกินไม่ว่าจะเป็นซีบัคทอนพัดบีต้าคูแคน เจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับครีมบำรุงผิวหน้าพีทีสกิน นะครับ แล้วก็เซรั่ม แล้วก็พีทีโกโก้นะครับ เสื้อปาริจิตนาคราชนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับสั่งซื้อสั่งหาได้นะครับ นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้าสองนะครับ เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าสองหกหกศูนย์ นะครับหกแปด หรือหกหก หกหกแปดนะครับ นะครับติดต่อซื้อหาที่ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าแปดนะครับ ห้าหก ศูนย์เก้าแปดนะครับขอโทษนะครับเอาใหม่นะครับศูนย์เก้าแปดนะครับ เจ็ดเก้าโอ้ศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกนะครับ แล้วก็ศูนย์ หกสามนะครับสองสี่สองห้าหกสี่สี่ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์เก้าสอง สามเก้าสอง สี่สี่ นะครับห้าแปดนะครับ สั่งซื้อสั่งหาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ นะครับดูคลิปย้อนหลังช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ